ผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ หนูชอบการทดลองค่ะ อยากเป็นหมอค่ะ
ผมว่าหลายๆคนนะครับหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยหรือว่าพนักงานของเราเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งมีทางเลือกให้กับลูกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาระดับ bilingual international school นะครับผมเชื่อยังมีคนอีกหลายแสนคน ถ้าเกิดเป็นนับผู้ปกครองด้วยก็เป็นหลายล้าน ที่ อย่าว่าแต่จะได้เลือกเลย ได้เข้าเรียนก็ยังไม่มีโอกาส ผมเรียนว่าเราไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่ วงเงินเรามีจำนวนจำกัด นะครับเราก็อยากที่จะ โฟกัสไปที่ ภาคส่วนที่เราคิดว่า จะให้ high impact ที่สุด เป็นอนาคตของประเทศชาติเราถึงมาโฟกัสที่เด็ก
ในประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรกลุ่มที่มีฐานะยากจนและยากจนพิเศษเนี่ยนะครับที่มีประชากรในระบบการศึกษาเนี่ยอยู่มากประมาณเกือบ2 ล้านคนเราก็ได้มีการเช็คตัวเลขกันว่าตอนเปิดเทอม 64 เนี่ยซึ่งเป็นปีที่เข้าสู่ปีการศึกษาที่ 2 ของโควิด -19 เนี่ยเรามีตัวเลข 200,000 กว่าคนครับ
อันนี้คงไม่ใช่เป็นการที่จะ ด้อยค่าหรือไปกล่าวโทษใครนะครับผมว่าทุกคนก็เข้าใจอยู่ว่าทุก การสนทนาที่มี การศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเราบอกตลอดเวลาว่าการศึกษาไทยมีปัญหาในภาวะเศรษฐกิจที่ ยากลำบาก ทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอเนี่ยก็มีเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาเยอะ นะครับ ผมก็ลองมาคิดดูเอ๊ะเราจะเริ่มต้นทางไหนดีดูซิว่าเงินของเราเนี่ยปีละ30ล้าน3ปีประมาณ100ล้านเนี่ย จะทำให้เด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ย 100% หรือ zero drop out เลยเนี่ย จังหวัดไหนที่เงินเราเข้าไปถึงเราสามารถทำได้ก็ไปลงที่ราชบุรีก็จะพยายาม นำเด็กเหล่านี้เข้าสู่ระบบการศึกษาทั้งหมดให้ได้
ความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับและเอกชนเนี่ยเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ต้องเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ในประเทศไทยให้ได้ทางกสศ.ก็ต้องชื่นชมทางความเป็นผู้นำของทางกลุ่ม Sansiri ตรงนี้แหละครับที่ ก้าวเข้ามาจับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความท้าทาย
เราไม่อยากทำงานเพื่อการกุศลเพื่อหวังผลตอบแทน ทางด้านธุรกิจ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เงิน100ล้านเพื่อการกุศล3ปีเนี่ยเรามีบัตเจ็ตอยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องออกบอนด์ตัวนี้มาก็ได้ นะครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมเลือกออกมาเนี่ยเพราะว่า ผมอยากจะให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ย รับรู้ถึงปัญหา และก็แนวทางแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดโมเดลมันเริ่มเกิดขึ้น เริ่มมีโรงเรียน เริ่มมีไปเจอครอบครัวเด็กที่ถูกเข้าสู่การศึกษาได้เนี่ย ผมก็อยากให้พนักงานคู่ค้าหรือแม้กระทั่งลูกค้าเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปเห็น นะครับ สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยทำต่อได้ แล้วก็อาจจะช่วยมาบริจาค ให้กับกสศ.ด้วยในการที่จะขยายโครงการนี้ไปทำในจังหวัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ใช้เป็นความฝันแล้วกัน